อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ราหูกับเสาร์เป็นมิตรแก่กัน ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่าน ในรอบเดือนมิถุนายนนั้น ก็เป็นเดือนที่เข้าที่เข้าทางของดาวพระเคราะห์ ทั้งดาวพระราหู สถิตที่ภพเรือนปุตตะ เป็นเกษตราธิบดีและเป็นปกิณโชค อีกทั้งดาวพฤหัสบดีก็หลุดออกจากภพเรือนมรณะ เป็นภพเรือนทุสถานภพเป็นพินทุบาทกันมาปีกว่าๆ อีกทั้งดาวเจ้าเรือนเกณฑ์ พระเสาร์ปีนี้ก็สถิตภพเรือนอริ ก็ในเรื่องของบ้าน หนี้สินปัญหาบุตรหลานบริวาร ก็น่าจะส่งผลและปัญหาให้กับชาวตุลในหลายๆเรื่อง ซึ่งเดือนมิถุนายนตลอดจนถึงกลางปีนี้ ชาวตุลก็น่าจะเด่นในเรื่องของการเดินทาง การท่องเที่ยว การสัญจรหาความสุขความเจริญในต่างถิ่นต่างแดน ตลอดจนถึงในเรื่องของการงานการอาชีพ ก็มีโอกาสทั้งกิจการการงานใหม่ๆ ที่ต้องเดินทางต่างถิ่นต่างภูมิลำเนาของตน ซึ่งพระฤหัสบดีสถิตภพเรือนสุภะ ก็เข้าเกณฑ์ของผู้หลักผู้ใหญ่ คนร่วมทุนร่วมหุ้นกัน ก็จะเข้ามามีบทบาทในวิถีชีวิตของชาวตุล อีกทั้งในเรื่องของการศึกษาการเรียนการสอบ ตลอดจนถึงการลงคอร์สใหม่ๆ ปีนี้ชาวตุลพระราหูเป็นเกษตรที่ภพเรือนปุตตะ ก็มีในเรื่องของการต่างประเทศ การศึกษาในแดนไกล ก็เป็นปีที่จะมีครูบาอาจารย์ใหม่ๆ ก็อันจะส่งเสริมทั้งการประกอบอาชีพ การยกระดับฐานะ ทั้งการทำงาน การเรียนการสอบ การไต่เต้าในขั้นตอนวิธีการทางอาชีพของตน ดาวพระศุกร์ก็เล็งลัคนา ก็เป็นทั้งพินทุบาทและเป็นอุดมเกณฑ์ ซึ่งศุกร์ก็จะสถิตที่ภพเรือนปัตตนิในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสของการพบคู่ครอง การพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์อันดีต่อกัน ซึ่งพระศุกร์เล็งลัคนั้น ก็ต้องระวังในเรื่องของการทุ่มเท การให้ใจ การบริหารการเงินการคลัง ของครอบครัวคู่ครองคนรัก ก็เป็นปัญหาในช่วงเดือนสองเดือนนี้ ซึ่งดาวพระศุกร์ก็จะสถิตที่ภพเรือนมรณะ ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน ก็เป็นภพเรือนการเงินของคู่ครอง ก็ให้ผลดีในเรื่องของเพศตรงกันข้าม การได้รับผลประโยชน์ ผลพลอยได้ ทั้งหุ้นส่วนคู่ครองคนรัก ตลอดจนถึงชาวตุลในปีนี้ พระราหู ทรงเกษตรที่ภพเรือนปุตตะ ทั้งในเรื่องของบุตรหลานบริวาร การมีบุตรธิดา ปีนี้ก็เป็นปีที่จะประจักษ์และก่อเกิดกันง่าย ก็เป็นช่วงที่ดาวศุกร์เล็งลัคนาตลอดทั้งเดือน ซึ่งศุกร์เป็นประเป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ ก็ต้องเข้าไปจัดการดูแลแก้ไข ทั้งคู่ค้าคู่กรณีหุ้นส่วนทางธุรกิจ เดือนมิถุนายน ก็หวังว่าจะมีความชื่นมื่น และผสานความกลมเกลียวกันได้ ซึ่งศุกร์ก็จะเล็งลัคนา จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ก็อ่านว่าการจรของดาวพระเคราะห์ในเดือนนี้ ดาวอาทิตย์ก็สถิตกลุ่มร่วมกับดาวพฤหัสบดี ที่ภพเรือนสุภะช่วงกลางเดือน อีกทั้งก็เป็นช่วงที่ดาวพุธเดินเสริฐในช่วงต้นเดือน ซึ่งในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนั้น พระอังคารก็สถิตภพเรือนลาภะ เป็นภพเรือนที่โยกหลังถึงลัคนา เดือนนี้ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของลาภปาก ในเรื่องของการเสี่ยงโชค ลาภลอย ก็เกณฑ์ในเรื่องของการสัญจร มีปฏิสัมพันธ์ทั้งการเดินทาง การพูดคุยประสานในเรื่องของกิจการการงานหน้าที่ ก็มีโอกาสได้รับของฝากทั้งจากคนแดนไกล การไปมาหาสู่ของพี่น้องญาติมิตร ซึ่งชาวลัคนาราศีตุล พระเสาร์สถิตภพเรือนอริ ปีนี้ก็วุ่นวายในเรื่องของครอบครัวกันหน่อย ทั้งบริวารคนใกล้ตัว การจัดการปัญหาของลูกน้องของตน ซึ่งพระอังคารสถิตภพเรือนลาภะ เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ก็เป็นเดือนที่หาลาภผลประโยชน์เม็ดเงินกำไรเข้ามาได้หลายทาง ซึ่งในช่วงกลางเดือนมิถุนายนไปนั้น ก็พบสุภะก็เด่นในเรื่องของการจัดการเย่าเยือน ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวของตน ก็มีแผนในเรื่องของการเดินทาง ทั้งการสัญจรทางบกทางน้ำทางทะเล เดือนนี้ก็เด่น ทั้งการวางแผน การมีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการงาน ก็หวังว่าเป็นเดือนของการบรรลุข้อตกลงการทำสัญญา ที่อันจะเป็นนิมิตหมายอันดี ในการริเริ่มกิจการการงานใหม่ๆ ซึ่งชาวตุลปีนี้นั้น พระหัสบดี พระราหู ก็ตรีโกณถึงลัคนา ก็อันว่าตรีโกณธาตุลมถึงลัคนานั้น เดือนนี้ก็หลายอย่าง ทั้งเจ้านายลูกน้อง บริวารฝั่งบิดามารดา การช่วยเหลือเจือจุด support ทั้งจากเจ้านายลูกน้อง ตลอดจนถึงการลงทุน ริเริ่มการงานกิจการใหม่ๆ ปีนี้ก็จะได้รับการ support ในเรื่องของการเงิน ซึ่งพระราหูกลับบ้านในรอบ สิบแปด ปี และเป็นปกิณโชคที่ภพเรือนปุตตะนั้น ในเรื่องของการศึกษาก็จะได้รับการหนุนนำ ในเรื่องของการลงทุนก็จะได้รับการชี้แนะ การ support เกื้อหนุน ทั้งจากฝั่งบิดามารดา วงวานเครือญาติของตน ก็จะนำไปสู่การแสวงหาความเจริญใหม่ๆได้ ก็น่าจะเป็นการลบล้างความเป็นอริ ที่ดาวเจ้าเรือนอริมาสถิตภพเรือนสุภะกันได้ แต่ดาวเจ้าเรือนเกณฑ์สถิตภพเรือนอริ ตั้งแต่ช่วงกลางปีไปนั้น ชาวตุลก็ต้องระวังในเรื่องของหนี้สิน การใช้เครดิตสินเชื่อ ทั้งในเรื่องของอสังหายวดยาน การใช้เงินก้อนโต ทั้งการผ่อนส่ง การปิดงบ การบริหารสภาพคล่องทางการเงินในเรื่องของครอบครัวอสังหาของตน ตั้งแต่ดาวมฤตยูมาสถิตภพเรือนมรณะ ตั้งแต่ประมาณช่วงต้นปีมานั้น ก็กระทบในเรื่องของการเงินของคู่ครอง ทั้งการบริหารจัดการการคลัง สภาพคล่องทางการเงินของหุ้นส่วน ทั้งทางธุรกิจหุ้นส่วนของชีวิต ก็น่าจะเป็นปีที่ชาวตุลทั้งการบริหาร การดูแล การ support ในเรื่องของการคลัง ทั้งธุรกรรมธุรการ ก็กระทบทั้งในเรื่องของเรือกนาไร่สวนที่ดิน ยวดยานพาหนะ ทั้งทรัพย์สินสลิงคาร การสืบสันดาน ทั้งทางนิตินัยพฤตินัยของคู่ครองปีนี้ก็ปั่นป่วน มีความผันผวนอยู่พอสมควร ซึ่งชาวลัคนาราศีตุล ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีในเรื่องของการปรง การแสวงหาความสุขความเจริญทางใจของตน ซึ่งพระฤหัสบดีตกภพเรือนสุภะ ก็ส่งเสริมทั้งครูบาอาจารย์ การพบปะพบเจอพระสงฆ์องค์เจ้า ซึ่งปีนี้ชาวตุลก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม การเข้าวัดทำบุญ แสวงหาลู่ทางในเรื่องของการบำรุงจิตใจ สร้างเสริมส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย ก็เป็นนิมิตหมายอันดี ที่จะนำชาวตุลไปสู่ความผาสุกความเจริญก้าวหน้า ทั้งกิจการหน้าที่ บำรุงวัดส่งเสริมจริยวัตรกิจวัตรของตน ให้เป็นผู้มีกำลังมาก ทั้งการศึกษาการเรียนรู้ การประกอบหน้าที่ใหม่ๆ ซึ่งพระราหูเป็นเกษตรในปีนี้นั้น ชาวตุลก็ได้ลางบอกเหตุอันดี ทั้งลางร้ายลางดี ตลอดจนถึงในเรื่องของการฝัน ก็ลางสังหรณ์ก็แม่นยำมาก จึงส่งผลดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคการลงทุน การประกอบกิจการการงานใหม่ๆ ซึ่งตั้งแต่ปลายมิถุนายนไปนั้น ดาวศุกร์ดาวตนุรักษ์ก็จะสถิตภพเรือนมรณะร่วมกับดาวมฤตยูในช่วงปลายเดือน จึงเป็นในช่วงเดือนมิถุนายน ทั้งการเตรียมตัว เตรียมใจและเตรียมกายของตน ทั้งการขับเคลื่อนกำลัง การพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวคนรอบข้าง ก็ต้องตัดจบปัญหาให้ได้มากที่สุด ทั้งเกณฑ์ของความห่างเหินการห่างไกล การเดินทาง ก็อาจจะนำปัญหามาซึ่งความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยกันได้ ก็เป็นเดือนมิถุนายนที่ดีในเรื่องของลาภลอย กำไรเม็ดเงินผลพลอยได้ก็มาจากลาภปากของตน ส่วนในเรื่องของกิจการหน้าที่ ความผกผันผันผวนในการงานกิจการหน้าที่ของตน เดือนนี้ก็ต้องระวังความเสียหาย การจัดการที่ผิดพลาด ซึ่งพระเกศกับดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนวินาศ สถิตเรือนเกณฑ์ที่ราศีกรกฎ ก็ต้องระวังความอึดอัด แรงกดดัน แรงบีบจากหลายฝ่าย ก็เป็นเดือนของการเรียนรู้ ได้รับมอบหมายสิ่งดีๆ ที่จะส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพ กระทบถึงการเปลี่ยนแปลงในวิชาชีพของตนไปได้อีกยาวไกล ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุล จงพบเจอแต่สิ่งดีๆ ประสบโชคประสบชัย วัฒนาไพบูลย์ไปด้วยโภคทรัพย์ ทั้งความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรืองในกิจการการงานหน้าที่ของตน ก็ขอให้ลุล่วงฟันฝ่าอุปสรรคกันไปให้ได้ ทั้งการสัญจรการเดินทาง การไปมาหาสู่กับผู้คน ก็ขอให้ก่อเกิดความสะดวกโยธิน ทั้งหมู่มารอริราชศัตรูทั้งหลายทั้งปวง ก็จงมารายหายสิ้นไป ก็ขอให้สุขภาวะอนามัยแข็งแรงกันทุกๆท่าน ขอบพระคุณครับ